ค่ะก็สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะก็จะมาพ้อกันอีกนะคะอ่ามื้อนี้จะมีเรื่องมาอ่านำเสนอให้พี่น้องได้ได้ฟังนะคะอ่าจะเว้าถึงเรื่องบักพริกนะคะ ข้อดีของการปลูกบักพริกนะคะบักพริกที่อยู่สวนเฮาเนี่ยเนาะสวนดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องนะคะ พี่น้องเฮาจะปลูกพริกกะเหรี่ยงนะคะพริกกะเหรี่ยงเป็นหยังเฮาก็เลือกปลูกพริกกะเหรี่ยงอ่าเนื่องจากว่าพริกกะเหรี่ยงเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่คะอยู่ใกล้ๆเฮาเนี่ยเนาะเห็นบ่คะนี่คือพริกกะเหรี่ยงนะคะ ข้อดีของเขาคือหนึ่งเขาจะมีอายุเก็บเกี่ยวโดนกว่ากว่าพริกอย่างอื่นนะคะ พี่น้องที่สำคัญนะคะต้นสูงนะคะเนี่ยอยู่ได้หลายปีค่ะสี่ห้าปีพุ่นละแล้วแต่เขาจะดูแลเขานะคะ อันที่สองนะคะ พี่น้องพริกกะเหรี่ยงนี่คือ เขาจะบ่ค่อย เขาจะทนโรคโรคแมลงหรือว่าโรคเพลี้ยต่างๆนะคะ เขาจะมีความทนเนาะจริงๆเขาก็เป็นอยู่นั่นแหละนะคะก่อนหน้านี้เขาจะเป็นเพลี้ยไฟเนาะเพลี้ยไฟก็จะเป็นใบเหลืองๆกูดๆจักหน่อยนะคะกับว่าเป็นหยังไหมค่ะ คือการดูแลรักษาก็ง่ายง่ายง่ายก็เพื่อพริกพริกอย่างอื่น ตามประสบการณ์ที่เราเฮ็ดมาเนาะค่ะปลูกทิ่มไว้นำต้นไม้อื่นๆเนาะเป็นเอาไม้พี่เลี้ยงอาจจะเป็นม่อนอาจจะเป็นบักเขียบอย่างซี้ก็ได้ค่ะเฮาปลูกทิ่มไว้อันอยู่สวนเฮาอันเถาะเนี่ยต้นสูงสูงท่วมหัว เกือบท่วมหัวผู้อ่านะคะท่วมหัวยายลีเลยเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าเขาอยู่ได้อยู่ได้หลายปีค่ะพี่น้องเก็บกินได้ตลอดปี มีหน่วยตลอดปีเนี่ยเห็นบ่อยู่ในต้นเดียวจะมีหน่วยหน่วยทุกรุ่นหน่วยน้อยก็ซ้อนขึ้นมานะคะหน่วยใหญ่ก็สุกแดงๆใช่ไหมคะนี่แหละอ่าเฮาจะเก็บกินได้ตลอดปีเลยสำหรับปลูกพริกอันนี้จะบ่เฮ็ดลำไรนะคะอันนี้คือข้อดีที่ที่พริกกะเหรี่ยงเนาะที่เฮาเลือกปลูกนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่น้องพริกกะเหรี่ยงนี่มีรสชาติถ้าหรือว่ามันเป็นคนมักก็บ่จักดอกเนาะแต่คนอื่นอาจจะบ่บ่มักก็บ่รู้นะคะ มันสิหอมไหมคะกลิ่นมันจะหอมกว่ากว่าพริกอย่างอื่นนะคะ โดยเฉพาะเราเอาไปตำแจ่วเนาะตำแจ่วบักพริกดิบตำบักหุ่งก็ตามนะคะตำแจ่วบักพริกดิบบีบบักนาวใส่ใส่น้ำตาลใส่สามอย่างกับน้ำปลาส่ำนี้นะคะ โอ้กินเนี่ยคือคือมีความสุขมันหอมนะคะ ยิ่งกินกับพวกอ่าน้ำจิ้มที่เป็นซีฟู้ดจังซี้นะคะ จะจะอร่อยมากจะแซ่บมากนะคะสำหรับบักพริกกะเหรี่ยงนะคะ หอมนะคะ หอมเราก็ผู้ใดต้องการปลูกพริกนะคะ แนะนำเลยนะคะ ปลูกพริกอยากกินตลอดปีปลูกพริกปลอดสารนี่พริกอื่นๆนี่บ่ค่อยอยู่ได้ค่ะ พี่น้องต้องฉีดยาบักหลายเลยเพราะซั่นก็ตายพริกที่ปลูกพร้อมกันนี่ตายหมดแล้วพี่น้อง แต่พริกกะเหรี่ยงมีแต่งามขึ้นงามขึ้น อันนี้คือข้อดีของของพริกกะเหรี่ยงเนาะที่อยากจะเสนอแนะแล้วก็ แนะนำให้พี่น้องปลูกเอามาหามาปลูกไว้ติดบ้านติดสวนนะคะพี่น้อง ติดสวนเจ้าของนี่แหละ ปลูกแซมไว้แต่ว่าอย่าไปปลูกร่วมกันหลายๆอย่างอ่าอันร่วมกันมันจะเป็นพืชจังซี่ไหมเป็นแปลงสิไหมคะให้ปลูกแซมกับพืชอื่นๆไม่ว่าจะเป็นปลูกแซมกับต้นกล้วย ปลูกแซมกับต้นมอนปลูกแซมกับต้นบักเขียบนะคะเพราะว่าเขาจะมีต้นสูงแล้วเขาก็สิเลื่อยขึ้นไปตามต้นไม้พี่เลี้ยงเขานั่นแหละนะคะอันนี้คือวิธีการ ปลูกนะคะเฮาสิเฮาเฮาสิอั่นเฮ็ดจังซั่นนั่นเถาะอยู่สวนเฮานะคะอันนี้คือประสบการณ์ที่เฮาเฮ็ดเนาะเราก็อยากมาแบ่งกันแบ่งปันพี่น้องนะคะให้ให้มีบักพริกเขียกินตลอดปีจังซี่ไหมค่ะ เนาะ จังซี่ล่ะ โอเคมื้อนี้ก็มีเคล็ดลับมี ข้อเสนอแนะมานำเสนอพี่น้องนะคะส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ